วันนี้พาไปเมาที่กองละครเรื่อง My Hero วีรบุรุษสุดที่รักนะครับ เรื่องเส้นสนกลรักของค่ายชลลัมพี
อืม
วันนี้เขายกกองกันไปถ่ายทำกันถึงที่อำเภอบางเสร่จังหวัดชลบุรีกันเลยทีเดียวนะครับ แต่บอกก่อนว่าเป็นฉากหวานนะ
ค่ะ
อืม
หวานเหรอคะ
แต่เป็นหวานแบบเหม็นเหม็น
อ้าวทำไมอ่ะ
เหม็นยังไงเอาไปชมภาพกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องฉากเนี่ยอดใจไม่ไหวครับ ขอเมาส์อุ่นเครื่องก่อนนะครับ พี่แหม่มพี่ฝนครับ ทีมงานในกองละครครับเนื่องจากเขาต้องไปถ่ายทำกันที่
ค่ะ
location ติดทะเลเนี่ยนะครับ นี่ฮะ แป้งธนาคารโบ๊ะกันเต็มที่ครับเขาบอกเป็นเทคนิคการคลายร้อนเหมือนที่กองที่พี่ฝนเคยไปนะเที่ยวราชสีห์เนี่ย
โอ้ อ๋อ ใช่ใช่ เขี้ยวราชสีห์
ค่ะ
ตอนนี้ทุกกองเล่นกันเยอะมากส่วนคนนี้ไม่ใช่ทีมงานครับ
ก็เป็นเหมือนกัน
นักแสดงครับป๊อกโทสวิท
แต่เขี้ยวราชสีห์ไม่มีแบบนี้นะนักแสดงไม่ได้ทา
อันนี้คือนอนโปะด้วยเขาบอกว่าเหตุผลที่โปะเพราะว่าเข้าฉากก็ตอนมืดเลยขอทาคลายร้อนก่อนเอาไปฟังเหตุผลเขากันครับ
จะรู้สึกเย็นๆทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เป็นปัง
ใช่ใช่นี่คือเรื่องจริงดี
เรื่องจริงดีนะเอามาเมาส์ฉากละครกันบ้างนะครับ บอกว่าเป็นฉากเหม็นเหม็นเหม็นเพราะอะไรเป็นฉากที่พระเอกเต้ยพงศกรโดนปลาร้าราดหัวครับ
อือ
เหม็นไหมล่ะ
นี่
โดนหนักๆขนาดนี้
เหมือนได้กลิ่นออกมาจากจอทีวี
โอ้สงสารเต้ยอ่ะ
คือแบบ เขาเล่นจริงอะไรขนาดนี้เลยเหรอโดยคนราดไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นผู้จัดละครเรื่องนี้เองคือพี่ต้องจุลวุฒินะครับพี่ต้องบอกว่าขอ
ค่ะ
ราดเถอะถือเป็นเกียรติเลยนะครับพี่ต้องบอกว่าเหตุผลที่ต้องราดไม่ได้แค้นอะไรแต่ดู happy มากเลยนะดูเหมือนแค้นนะพี่ต้องบอกว่าต้องการให้ภาพออกมาสวยไง
อ๋อ
คือ take เดียวให้ผ่านไปเลยไม่ต้องโดนราดหลายครั้ง
อ๋อ ไม่ถ้าคนอื่นทำแล้วพังก็อาจจะโดนว่าได้แต่ถ้าผู้จัดทำพังไม่เป็นไร
ไม่มีใครกล้าว่านะเอาไปฟังเสียงเต้ยกันครับ
ผมลงทุนมากเลยนะครับสาดปลาร้าของจริงใส่ทั้งตัวเลยจะพังอะไรผมว่าไม่สนใจแล้วแหละเพื่อละครช่อง3เลย
เพื่อละครช่อง3เลยอย่าไปเชื่อเต้ยครับพี่
อ้าว
อ้าว
มันไม่ใช่ปลาร้าจริง
อ้าวเหรอคะ
เห็นอย่างนี้แฟนคลับประจำโอ้โหอะไรสงสารแฟนคลับเต้ยตกใจมันคือปลาร้าปลอมปลาร้าเถื่อนครับพี่
อ๋อ
ค่ะ
เขาแอบไปชงกันเป็นผงกาแฟผสมนมแล้วเห็นเละๆนี่ทิชชู่ครับ
ป้าเถื่อน อ๋อ
เอาเศษทิชชู่ฉีกใส่ให้เป็นปลาร้าเถื่อน
มีหน้าล่ะไม่มีเป็นตอนตอน
<laughs> รู้ดีรู้ดี <laughs> ถ้ามองผ่านจออย่างนี้อาจจะได้กลิ่นปลาร้าเหม็นๆนะแต่ความจริงในกองนะเขาบอกเป็นกลิ่นกาแฟหึงเลยทีเดียวบนตัวเต้ยนะครับ
อ๋อ อ๋อเหมือนเหมือน
นะ เหมือนอยู่เหมือนอยู่พอโดนน้ำปลาร้าราดแล้วนะครับก็ถึงเวลาของฉากหวานนะครับซึ่งจะเป็นฉากหวานระหว่างหนุ่มเต้ยพงศกรกับสาวอายกมลเนตรนะครับเขาไม่ได้มากอดจูบกับปลาร้ากันอย่างที่เราเห็นเมื่อครู่นี้นะครับพี่ๆแต่ว่าเป็นฉากที่อายเนี่ยจะต้องมาสระผมให้เต้ย
อ่ะ
เป็นฉากสระผมหวานๆแต่สระผมแล้วทำไมถึงต้องนุ่งผ้าขาวม้าซิทอัพขนาดนี้
โอ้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 
ค่ะเพราะอะไรคะ
ตลอดการถ่ายทำครับเขาบอกว่ากลัวเสียชื่ออดีตพระเอกบางระจันครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้เล่นละครถอดเสื้อมานานไงเขาก็ต้องฟิตหุ่นตลอดเวลาระหว่างเขา brief ถ่ายทำละครนะฮะว่าฉากนี้ต้องเต้นอะไรยังไงดูเต้ยครับ
โอ้โอ้โอ้
เอาซิทอัพเอาจับลอนกล้ามซิกแพคไป
ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าแน่นดีใช่ไหมคะ
ดูแน่นครับเอาเล่นเข้าไปนะครับไม่หยุดนะครับแต่สังเกตเต้ยฟิตขนาดนี้ดูนางเอกของเราครับน้องอายครับน้องอายทำอะไรครับ โบะหน้าจ้ะ โบ๊ะหน้าตลอดเวลานะฮะพระเอกก็ฟิตไปนางเอกก็สวยไปนะ
ไม่ได้
ว่าแต่ว่านะครับก็ฉากสระผมอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าหวานมากก็ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวดูภาพตอนอายเขาอาบน้ำให้นะครับ สาดแบบไม่ปราณีกันเลยทีเดียวนะครับแรงเชิงว่ารังเกียจกลิ่นปลาร้ามากๆ
ก็ปลาร้ามันติดก็ต้องแบบนี่มี
แต่ว่าไปก็สงสารเต้ยอยู่นะพี่แหม่มพี่ฝนครับเพราะว่าฉากนี้เนี่ยเขาโดนสาดปลาร้าเนี่ยเห็นแป๊บเดียวใช่ไหมเขาโดนเทตั้งแต่บ่ายโมง กว่าจะได้ล้างเนี่ย4 โมงเย็น
โอ้
ก็คือต้องทนกลิ่นปลาร้าเถื่อนหรือกลิ่นกาแฟปลอมเนี่ย นานหลาย
ก็เป็นอโรมาเทอราปีไปเพราะเดี๋ยวนี้
ทำให้ผิวดีเขาบอกกาแฟขัดผิวแล้วผิวดีไง
ใช่แล้วก็ทำให้แบบว่า active ไงเพราะว่ามีคาเฟอีน
มีหน้าล่ะเลย sit up แล้วก็แบบ
เข้าทางรูขุมขน
ใช่
อาจจะเห็นเต้ยขาวขึ้นนะครับโดนเอากาแฟขัดผิวไปก็ต้องมารอดูกัน
ค่ะ
อ่ะเป็นเมาส์สนุกๆจากละครเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
โอ้นะโอ้ทำได้เหมือนจริงๆ